เค เอ็ม นะคะ ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์ ยาเจลบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวโอจะมาทาลงตรงที่อาการที่มีอาการปวดเมื่อยนะคะ ตัวนี้เป็นสูตรเย็นนะคะ เขาบอกว่าเย็นถึงใจเลยนะคะ แค่ แค่ฉีกซองนะคะ <laughs> แค่ฉีกซอง ขนาดพกพาง่ายนะคะ เพียงแค่ฉีกซองนะคะ แล้วก็ บีบเจลนะคะ ลงไปที่ตรงที่เรามีอาการปวดเมื่อยนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรเย็นนะคะ เนี่ยค่ะ เราแค่ทาแล้วก็นวดเบาๆนะคะ เขาบอกว่าตัวนี้ เนื้อเจลจะไม่ไม่เหนอะหนะนะคะ จะซึมเข้าสู่ผิวแล้วก็ไปช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย ตัวนี้มีส่วน มีส่วนผสมของเมนทอลแล้วก็น้ำมันไพลแล้วก็เมน เมทิลาดิไซเลตนะคะ ตัวนี้จะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อย เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าประสิทธิภาพ จะ เห็นผลมากน้อยแค่ไหน
สวัสดีค่ะทุกๆคนกลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ช่อง Oh My God ก็มากับผลิตภัณฑ์ตัวเดิมนะคะ ที่โอสั่งมาจาก Lazada เมื่อวานนะคะ มันเป็นยาเจลบรรเทาอาการปวดเมื่อยนะคะ ตัวนี้ในหนึ่งกล่องเนี้ยก็จะบรรจุทั้งหมด ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ซองนะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจประมาณนี้เนี่ยค่ะ นี่เลยมันจะมาเป็นแพ็คคู่แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัวนี้มันจะเป็นยาเจลบรรเทาอาการปวดปวดเมื่อยปวดเมื่อยนะคะ เพราะว่าเมื่อวานอ่ะลองทดลองใช้แล้วก็คือมันมันเป็นสูตรเย็นนะคะ คือเย็นถึงใจจริงๆ แล้วก็ เรารู้สึกได้เลยว่ามันอ่ะความเย็นอ่ะมันเข้าไปควบคุมในตรงในจุดที่เราปวด ในจุดที่เราปวดแล้วเราก็รู้สึกดี แต่พอหลังจาก ที่เราไม่ได้ใช้แล้วเหมือนหมดไปหนึ่งวันอ่ะ มันก็จะรู้สึกถึงอาการปวดเหมือนเดิม แต่ว่าตัวนี้มันจะก็เขาก็เขียนไว้อยู่แล้วว่าเป็นยาเจลบรรเทาอาการปวดเมื่อย ตัวนี้ช่วยช่วยได้นะคะ ช่วยได้ในในใน ตอนที่เราปวดนะจุดนั้นนะคะ เราเราสามารถใช้ได้จริงๆ ก็ถือว่าผลิตภัณฑ์เขาเขาดีจริงนะคะ ตัวนี้ เป็นของ Handy Herb นะคะ ตัวนี้ แล้วก็เมื่อวานนะคะ มันมีตัวนี้มาแถมมาในกล่องด้วย มันเป็น ยา อ่าเป็นยาครีมนะคะ บรรเทาอาการปวดเมื่อย ตัวนี้ก็จะเป็นสูตรครีม ก็ เนี่ยค่ะ เป็นสูตรครีมนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ด้วยที่แถมมาแบกก๊วยสารสกัดตัวนี้จะช่วยบำรุงสมองนะคะ ตัวนี้ มีมีสมเป็นสมสกัดใบแปะก๊วยสกัดนะคะ ตัวนี้ช่วยบำรุงสมอง ตัวนี้ที่ที่ของ Handy Herb แถมมาในกล่องนะคะ ก็คือตัวนี้เป็นยาครีมกับ ตัวใบแปะก๊วยนะคะ ที่เป็นสารสกัด ก็ตัวนี้นะคะ ข้อดีของของยาเจลบรรเทาอาการปวดปวดเมื่อยก็คือพกพาง่าย แล้วก็ มันเวลาที่เรามีอาการปวดเราสามารถฉีกซองแล้วใช้งานได้เลย ตัวนี้แนะนำเลยนะคะ ก็มีขายทั่วไปใน เซเว่น อีเลฟเว่น แล้วก็ใน Shopee Lazada ทั่วไปนะคะ ตัวนี้ โอรีวิวให้ตัวนี้ผ่านนะคะ